อุ่นไปทายเอากระทะ
ตอนนี้ท่านผู้ชมครับ
ทำอะไรคะ
ตอนนี้เรา มาดู
โอ้ฮักชิวมากเลย
หลังครัวกันนะครับเนี่ย อันนี้สีมะทำอะไรกันนะครับ โอ้โหมะเฟืองทำขั่วหนูนะครับ มะเฟืองทำขั่วหนู หนูนาพาโชค หนูพุกนะครับหนูพุกตัวใหญ่มาก
สามทายเอาแบบนี้เลย
ตอนนี้ ได้ประมาณแล้วอันนี้
ทายเอาแบบนี้ค่ะ
ลูกชายเนี่ย เขามีความชอบเป็นเชฟ เดี๋ยวเขาจะดูการท่าโรยเกลือของซันเบย์นะครับ
ซอฟเบย์
ซอเบย์ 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 ทำยังไงนะซอเบย์แขนยังไงนะ เอาเกลือมาให้มะเฟืองดิ
โอ้มีใส่เกลืออยู่แล้ว
ว้าว
โอ้
ซอเบย์ ตอนนี้หนูนาหนูพุก นี่หนูพุก เนี่ย ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนคั่ว เฮ้ยมันน่ากินมากนะ สุดยอดนะของที่หายาก เป็นเด็กๆเนี่ย
เอาน้ำมาเติมนิดหน่อย
เราต้องไปยิงต้อง
เอาน้ำมาเติมตาม
ยิงแล้ว
น้ำ
ก็ไปดักลอบ หรือไม่ก็ไปดักหนู ใส่ลอบ
เติมน้ำก่อน
ใส่ บ่วง เนี่ยได้หนูนา มาถลกหนังแต่ตอนนี้ชาวบ้านเขาถลกเขาเอามาเลี้ยงนะครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยตัวหนึ่งประมาณ700-800เลยนะครับตัวถึงพัน ไม่ใช่ถูกๆนะ ราคาแพงมากตัวหนึ่งเนี่ยตอนนี้เขาขายเนี่ยก็ประมาณ150 ถึง 200เลยนะครับต่อตัว
ต้นหอมผักชีให้แม่หน่อย
เนี่ยตัวใหญ่
ต้นหอมผักชีมะฟางขอต้นหอมผักชีหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวของนี้อยู่
ส่วนในนี้มะปรางก็จะทำบวช กล้วยบวชชี สมัยก่อนอาหารของหวาน คาวหวานนะสำหรับคาวหวานก็มีแค่นี้ครับ ก็กล้วยบวชชีมันจะไม่มีอะไรเนี่ยอันนี้กำลังบวชอยู่ อันนี้ไปแล้วอันนี้ นี่
เดี๋ยวนะผักชี
น้ำปลาร้าต้นหอมผักชี
น้ำมันหอมไหมคะ หอมผักชี
ต้นหอมผักชี
ซอเบย์นะเนี่ยซอเบย์ต้องอายนะครับเพราะว่าพอเจอ เชฟเฟืองเนี่ยอายแน่
ไปถ่ายทางนู้น
ตอนนี้คือคั่วให้มันเข้ากันละเอียดจริงๆก็ไม่มีอะไรก็เป็นพวกพริกแกงนะครับ โขลกพริกโขลก ตะข่าตะไคร้ใบมะกรูดใส่กันนะครับ แต่ก็จริงๆแล้วเนี่ยมันต้องมีรสชาติเผ็ดมากกว่านี้แต่ว่า
นี่ใส่น้ำปลาร้า
ครอบครัวนี้ไม่ค่อยกินเผ็ดอันนี้น้ำปลาร้านะครับ น้ำปลาร้าปรุงแล้วน้ำปลาร้าปรุงรส เป็นน้ำปลาร้าน้ำปลาร้าก็มีหลายอย่างเหมือนกันนะน้ำปลาร้าที่เขาใส่ขวดไว้เนี่ย เป็นบางส่วนก็เป็นน้ำปลาร้าสำหรับใส่ส้มตำ บางส่วนก็เป็นน้ำปลาร้าใส่สำหรับแกงส้มอ่อมคั่วแบบนี้ครับ ส่วนบางส่วนก็เอามา ทำกิน ดิบๆนะครับหรือว่าไป ใส่ตำปูอะไรเนี่ย ตอนนี้แม่มะนี่ก็กำลังหั่น ผักนะครับหั่นผัก
ไปเพิ่มน้ำอีกสักหน่อย
จริงๆจริงๆผักมันจะต้องใส่หลังเติมน้ำ ให้นั่นนะครับ
เติ มแล้วพอเยอะไป แค่นั้นแหละ เติมไปแล้วรอบนึง
โอ้โห สุดยอดหายากนะ มันผิดพลาดตรงที่ไม่ได้เตรียมข้าวเหนียวไว้นี่
นั่นแหละ
ขั่วหนูนา
อร่อยอร่อย
ขั่วหนูนาเขาเลี้ยงสะอาดนะครับเพราะไปดูกระบวนการเลี้ยงเนี่ยไปดูว่า สะอาดยิ่งกว่าหมูนะครับไอ้ที่ว่าหมูสะอาดเนี่ยไอ้เนี่ยหนูเนี่ยเลี้ยงสะอาด เยอะกว่าเพราะว่าเขาเลี้ยงใส่ถัง ซีเมนต์ไม่ให้มีแล้วก็ให้
อันนี้โรยใบมะกรูดนะครับ
อาหารที่เป็นอาหารเม็ดนะครับ สะอาดสะอ้านนะ
จบ
สะอาดกว่าหมูอีกเพราะว่าหมูนี่ยังทั้งขี้ทั้งอะไรนะหนูเนี่ยก็จะมีชั้นมีอะไรรองทั้งหมด นะครับ ให้กินข้าวกิน
จบข่าว
อาหารที่
แค่นั้นแหละ
พอยังแม่
เขาเลี้ยงนะครับ
ด้วย
เปิดเลยทั้งหมดหมดเลยแล้วก็ค่อยเปิดแก๊ส
นี่อันนี้น่าจะใกล้เคียงแล้วมั้งครับเนี่ย
เดี๋ยวรอเดือดปุดๆอีกรอบนึงก็ยกลงได้เลย
โอ้โห ถ้า มีพริกไทยสดใส่ก็ยุ่งเลยเนี่ย
ผัดเหมือนผัดเผ็ดอ่ะ น่าจะอร่อย
เอาเกลืออยู่ไหนเกลือมา ซอสเบย์อยู่ไหน
เกลือ
นี่นะครับ
งั้นน้ำตาล
น้ำตาล
อันนี้น้ำตาลนะครับเกลืออันนี้เกลือ
เกลือ บนสุด
เกลือบดสุก
มันใกล้หมดแล้วมั้ง
เนี่ยโอ
เออนั่นแหละเหลือ้แค่นั้นเกลือหมดแล้ว
เกลือ พ่อเคยซื้อมาอ้าวดูนะครับ
โรย อันนี้เป็นเกลือ
ดูนะครับดูนะครับ Salt Bae นะครับ นี่ต้องใส่อีกนิดนึงต้องหล่นลงมาเยอะ
โอเค
เลยนะครับ
เอาเฟืองปิดแก๊สแล้วเหรอ ปิดแล้ว
เอา Salt Bae
อืม
ว้าว
เอาแล้ว
นี่ สุดยอด
เอา ลองชิมดูสิ
ครับ ชิมดู
เอ้ยไม่กิน
เอาให้พ่อชิม
ก็ชิมน้ำมัน นี่ชิมนะครับ
อ่ะ
ต้องให้มันเดือดเดือดพุ่งปุดปุดปุดนิดนึงก่อนอันนี้มันยังไม่นั่นเท่าไหร่
อืม
ว้าวใช้ได้เฮ้ยลอยมาก
เป็นไง
เยี่ยม เยี่ยม
เดี๋ยวให้มันเดือดสักหน่อย
เยี่ยมแต่มัน ดูว่ามันมีความเค็มเยอะเกินมันต้องมีใส่อะไรไปตัดเข้าไปหน่อยนึง
ก็ใส่เกลือ
ก็ใส่เกลือสองรอบอ่ะ
แต่อร่อยอร่อยใช้ได้
ใช้ได้ใช่ไหม
ใช้ได้เยี่ยม very good
เค็มนำ
ว้าว เค็มเราซอสแบร์นี่แหละ
เค็มนำซอฟต์แวร์บอกใส่อีกใส่อีก
ก็ต้องหาวิธีตัดนิดหน่อย ซอเบ ซอเบต้อง น้ำ ใส่มะนาวได้ไหมเนี่ยไม่ได้
บอบอบอ
ใส่มะขามเปียกไม่ได้
ไม่ใส่
นะ
เดี๋ยวจะแก้ให้โอเค
โอเค
เสร็จหรือยังจะได้ปิดแก๊สคุณได้โอเค
ต้องไปใส่ประมาณ
พอ